วันนี้ก็ขอกราบสวัสดีนะครับทุกทุกท่านนะครับ วันนี้พามาชม อ่าหน้างานนะครับของแปดริ้วดัมซิ่งนะครับ วันนี้ เราก็จะมีการ clearing พื้นที่นะครับ เพื่อจะ ทำการถมนะครับ เดี๋ยวให้ น้องปิมพาไปดูแมคโครกันเชิญครับ
ใครเป็นคนขับอ่ะ ฮะ พี่พิมพ์ เข้าร่มก่อนเดี๋ยวโทรศัพท์ร้อนเกิน ตรงนี้นะคะก็เคลียร์แล้วก็จะถมนะคะ รถคันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ถ้าใครสนใจก็ โทรมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง ห้า หนึ่ง ห้า หก หก ห้า ค่ะ พี่จิ๋วค่ะ เพราะว่ารถคันนี้พี่จิ๋วแปดริ้วดัมซิ่งก็ลงขายอยู่แต่ว่า ยังถามว่ามีคนติดต่อมาไหมมีคนติดต่อมาแต่ยังไม่มีเจ้าของนะคะ ใครสนใจก็มารับน้องไปได้ค่ะ อันนั้นนั่นนั่น วันนี้นะคะเราก็อาจจะพามาดูหน้างาน บรรยากาศรวมๆสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะไปแล้วเพราะว่า โทรศัพท์ร้อนจีเลย กลัวมันตัดอะค่ะ ไอโฟน มัน ร้อนมากตอนเนี้ย นี่นะคะ เดี๋ยว อันนี้เรามาสั้นๆนะคะ พี่แปดริ้วดำซิ่งเข้าร่ม แล้วเราพาไปดูรถพี่แปดริ้วดำซิ่งกันมาดีกว่า นี่ ขยะ เดี๋ยวเราพาไป ดูรถ พี่แปดริ้วดำซิ่งบ้างดีกว่านะคะ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยก็จะเคลียร์แล้วก็จะโถมนะคะ นี่รถพี่แปดริ้วดำซิ่งนะคะ ซึบซึบซึบ ตอบแบบ นี่ สวยไหม มารีวิวรถพี่แปดริ้วดำซิ่งบ้าง ใครเคยเห็นบ้าง อยู่ในแปดริ้วนะคะ ก็จะวิ่งวิ่งไหมวิ่ง รถเขาสวยนะคะ เราว่าเราอยากอยู่ในร่มอ่ะ แต่แบบ โทรศัพท์มันร้อนมากเลยอ่ะ ทำไงดี เอาให้ได้สัก พักหนึ่งดีกว่าแล้วค่อยไป ฮิตาชินะคะไมโครคันนี้ อันนั้นเขาสั่งงานนะคะ นี่ก็บ้านคน อ๋อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้เราเอาบรรยากาศมาฝากเพียงเท่านี้นะคะ พอดีว่า มา ช่วงว่างนะคะ รอพี่แปดริ้วดำซิ่งก็เลย มาถ่ายคลิปลง YouTube บ้าง ให้ผู้ติดตามได้ชมกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ